สบายดีพี่น้องสบายดีเนาะมื้อนี้นะไผเพิ่นลงมาสู่เนาะพี่น้องเพิ่นสิพาสิไปงมกระแป้งอยู่คลองเนาะเดี๋ยวนี้สิถ่ายให้เบิ่งเลยเพราะว่าจักว่าสิออกเลยหรือบ่หากเห็นเขาเจ้าได้มาขายอยู่เนาะกระแป้งกระแป้งมันก็สิคือกระปูนี่เลยพี่น้องแต่ว่ามันแซ่บกว่ากระปูเนาะมันนัวไข่มันน่ะ ไปงมอยู่บ้านในหินพุ่นเลยนะไผ ลงงมเด้อ
เอาอยู่เด้อเอาหอยอย่างกันลงเบิดโว้ย ตายแต่หูตัวเองป้าว่ะเดี๋ยวนี้เฮ้ย
โอ้ยนะไผพาไกลอีกเลย
เอาวิ่ง
เออพาพี่น้อง
โรงเรียนนะพี่น้องอันนี้เป็นโรงเรียนมัธยม มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ
มือกับเขาเรียน
นางผิดคือบ่เห็นมา
เอ้ยอย่าไปคิดมันหรอกเออ
เออจื้อซอยให้หน่อยเด้อเอาส่งมาเสือให้มันนะเก็บส่งให้มันนะ
เออ
ลืมนะ อันนี้โรงเรียนประถม เขาจะหาเอาอีหยังเอาลงไปห้อยในวัดเฮา
บอกลายบาทนะ บ่ได้เอารถบ่ได้เอายังคือกอกปี้หรอก
อยากได้รถ นั่นเนาะพี่น้องบ้านเฮือนหินมางมอยู่บ้านเฮือนหินพี่น้อง
ใส่คุณใส่คุณฮะ
พระกระท่านบ่สุกแล้วบ่เนาะอยากเด้
ชุบเบิ้ลแหละมันใช่
ต้องไปหน้าเฮือนหินเนาะ
มันง่ายฉันมา
ประมาณทางดี
ปาก่อเงินบางไงเนี่ย ดินจีเห็ด
ดินจี
เรารวยนะ
เฮือนอะไรอันนี้นะ
แวนจันแวนนะ ตัวดีวงนะ
เออ
ของน้ำมันไปเลยนะของน้ำ
ฝนตกนะว่าได้
เออว่าฝนตกแง่อยู่นะ
นี่ละถ่ายลงอยู่ ดินมันเจือดเนาะหมดเลย
น้ำก็เบิดได้พันได้เอาเอง
อืม เฮือนหินอะไรอีกว่า เฮือนหินในเนาะพี่น้องมีวัดมีอะไรผาใหญ่
มีพญานาค
พญานาค
มีพญานาคบิน
ผาใหญ่ อยู่เฮือนหินในวัดนะวัดอยู่ข้างในมีสองวัดเนาะ
เจ๊
คลองเนาะทาง
ไอเดีย
นั่งผิดเลยเขาเจ้านี่
หึ
นั่งไผ่นะเขาเจ้า
ไปเลย
เออได้เลยนะเขา
ก็
เออเออมีวงไผ่นั่นแหละไปบอกค่ะ
เนี่ยน้ำคลอง
นี่แหละน้องนี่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 
เอาไงนี่นะ
โดดโลด น้ำคลอง
ใช่ ยัง มันแซ่บ
อืมหอดแล้วเนาะพี่น้องกกหมากกะทันนะนี่
ฮะ เออเออ
กำลังสิลงงมกระแปงเนาะพี่น้อง
กินแบะก่อนแหละตีลูก
มันดูดูมันทุบก่อน มันลงล้างมือก่อน เขาเจ้าปลูกผักแถวแคมคลองนะพี่น้องไปบักหลายคนนึงมีแต่เด็กน้อย เขาเจ้าพาลงงมเนาะ ผักเขาเจ้าปลูกเนาะพี่น้อง
พ่อน้ำมาแล้วแม่มึงซื้อไม่ใช่เทียมนะ ผู้กับแป้งก็ใช่
ก็ ลงมาคลองแดดแดด พังผู้เป็นบ้านดอนสนุกเนาะพี่น้อง
มันไปแล้ว
มึงก็งามคือกันกับมึงนั่นแหละ
ผักเทียมวะนี่
ตำบักหุ่งเนาะ ถ้าเขียนหน่อยทีไรเธอหน่อยไหม
ผักสลัดเนาะพี่น้องนี่ แล้วก็หอมบัวเขาจะปลูกแคมของ
กะมันอ่ะ สองโตมันแล้วตายเนาะ
พูดไปปลดบอกเก่าเขาผู้บอกเขาไปหาเนี่ย
งามหรือยัง
จากโลกมันได้
คือบางสัตว์ ฉลาดว่า
งมเลยเด้อ <laughs> งมเลยได้แล้วค่ะ
แต่แมวน่ะก็บ่เป็น จังหวะช่วงเขาจะ เป็นเนาะ
อย่าไปเฮ็ดเพราะพระเจ้า
น้ำคลองค่ะนะ
เราเสียบเบ็ดได้น่ะเราบ่ได้เอา
มันบ่ได้
เออไทยเอาไปไง นี่นี่หูลายนี่นี่
เด็กน้อยเขางมเนาะพี่น้องนี่งมบ่เป็น
ผัดผัดกระสิ
แดดขนาดเลยเนาะพี่น้องหัวก็บ่ได้ถือ อืมน้ำคลอง
หมู
<laughs> บ่ได้ถือหมวกเขาก็ลืม
อย่าลงไปนะฮะมือแล้วมันลม
พูนเขาเจ้าเป็นคนหาเนาะเฮานะ <laughs> เฮาน่ะบ่เคยงม เขาบ่ได้ย้านน้ำเนาะเขาเจ้าอยู่บ้านคลองทางคลอง เด็กน้อยก็หลินโลด
ไปสิคือเจ้าได้ลงไปนี่สกะลงวะ
ลอยก็น้ำก็บ่เป็น <laughs> ตอนนั้นลงมาหลินน่ะเด้อ จนได้จมน้ำ
วังนี้แล้วเนาะถ่าส่วนแล้วนะ
อืมแม่นบ่นะไผ
เด่นเด่นนะกกอันเด่นนะ
อืมบ้านดอนทางน่ะ
ถ่าส่วนภาษา
แม่แท้ถือธงมาเก็บนี่
ลอย แล้วจกมากับแป้ง
ลืมเอ๊ะไข่ออก
นี่ก็แป้งเออมีไข่เลยเนาะ มันไข่เลย
กูเริ่มมาอยู่ชวนใต้ก็มี ได้ไหม
เออ
ได้ครับลอยลงมาก่อนน่ะ เออ ได้กระแป้งก็ไปแต่ที่ดิน
ยังเลิก ยังเลิกอยู่ฮะ
ฮู้กับแป้งบ่ฮะ
เราจะพูดลอยลงปะ
เอาก็เลาะลงเลยแล้วพอได้สองแล้ว
เด็กน้อยเพิ่นหลินน้ำ
พักนะ
หาพระจันทร์จ้ะ
คือแบบแกอัน
จกเอากับแป้ง
เอาเสียมอยู่ออกนอก แมวไปอม
เบิ่งหาพัดแต่เกิดบ่ให้จัดพร จะไปเบิ่งจัดพรนะเขาเจ้าบ่เคยเห็นเด้จัดพรตายเขาเจ้าอ่ะ
อิหยังนะไผ
แมวเขา
หมายว่าไปอีเลย
อิหยังจอนโพนคือว่าแนวนะ
ว่าเขาเอิ้นจัดพรจัดพรนะเขาเจ้าเนาะ
น้อยสามแคนที่ได้ปาน
ว่าคือหัวงูนี่เว้ย
ไม่
ปะปะปะ
เด้อ
<laughs> จกไปจกมาเหรอ
มาแค่ไปหมดนะแม่ปลาตัวมึงเห็นไปน่ะ
แดดแห้งพี่น้อง
เป็นอย่างกันเนาะ
เดี๋ยวนี้แม่นโอ้บ่แม่นแล้ว อีหยังเนี่ย
<laughs> จะกระหองไง
กระแป้งควบมือบ่ กระแป้งควบมือบ่
แดดแห้งแล้วเลย
เออคันคือชาวนาน้อยสิบ่ให้ตาย
เบิ่งดูห้ามกระแป้งนะ เนาะพี่น้องกระแป้ง มีขายเยอะเนาะ ได้สองโต เด็กหน่อยเขาหาเป็นเนาะพี่น้อง
เป็นหยังจังห้องบักบาก
<laughs> เด็กหน่อยเขาหาเป็นกระแป้ง อันนี้จะเขาเจ้าห้องดอนยังเนาะ ลงไปผูดังแก่งมาโวเนาะพี่น้องนิกก็เคยไปหลินอยู่แต่กี้ไปกับหมู่เนาะ มีหมู่บ้านนะนะลงบักมีแต่เฮียนำกันพูดแหละ เขาเจ้าพาไปหลินอยู่แก่งมาโว เคยไปเบิร์ดแถวนั้นเนาะพี่น้อง โดนถอกโดนเทียนทางกูไปเบิร์ดเนาะพี่น้อง น้ำใสใส โอ้ยขี้ต้มหนนะพัด แดดแห้งเลยนะพี่น้องลงมาคลองเนี่ย น้ำมาใสใสตาอยากลิ้น แต่กี้นี่ก็เคยลงมาหลินอยู่เนาะพี่น้องแต่คลองหากเดียวนี่บ่ได้ลงมาแล้วเนาะไม่ลงมาแต่โดนเลย เขาเจ้ายังสีพาเราขึ้นไปหาอยู่ทางผู้อีกเนาะ แล้วก็จากสิโง่มาคือเก่าโง่มาจังสิเก็บเอาผักเนาะน้าไผสิเก็บเอาเมื่อขันเห็ดเห็ดสม สมผัก เดี๋ยวเก็บเอาผักไปขันนะพี่น้อง
เงินงามเนาะ
ลกเอาเลยเลยจะสีเด็ดอะไรอย่างเงี้ยไป
เด็ดเอาละ ไปเก็บไอ้เธอ มันมาเขาเจ้าเขาเขาจะ
อืม หืม
ทำไม
<laughs> เขาไม่หัวบ่ ของไฟบ่ฮู้ปลูกไว้ในคลองเอาเบิดมัน <laughs> เนาะโง่ลงคือเก่าเลยเนาะพี่น้องบัดนี้ น้องพี่น้องกระแปะ ได้เครื่องของเนาะ คือกับปูนี่เนาะหากแต่ว่ามันแสบกว่ากับปู
โตแปะ
อืมมันไข่เลยเนาะไผ่
อืม
อืมไข่เลย ได้หลายเติบ
นะบ่ทางนี้มันหูปะ